ว้าว inZOI เกาะสวรรค์ CAHAYA มาแล้ว ฮู้ ไปลุยเกาะสวรรค์หรรษาและไปดำน้ำดูปะการังพร้อมๆกันบอกเลยว่ามันมากลุย และตอนนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยกำลังอยู่ใน DLC เมือง CAHAYA ค่ะตอนรับซัมเมอร์ของเกม inZOI เย้ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะเพราะว่าวันที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ยตัวเกม inZOI นะคะเขาลดราคา 20% พร้อมโหลด DLC CAHAYA ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม inZOI IslandGetaway CAHAYA เกาะสวรรค์สัมผัสชีวิตในฝันที่คุณออกแบบได้เอง หูยและภาพสวยขนาดนี้เกมดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะเอาล่ะเดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่าในเมืองนี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างโหแต่ตรงนี้มีติดป้ายเต่าด้วยนะแสดงว่าเฮ้ย นั่นไง มีเต่าอยู่ตรงนั้น โหตัวใหญ่มาก ตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์เต่าแน่นอนเลยเราสามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะ มา เขตวางไข่ของเต่าอุ้ย มีเต่าเด็กด้วย ขอซูมดูหน่อยสิ นี่เลย น้องเพิ่งหัดเดินจ้า แม่เต่าก็คอยดูอยู่ห่างๆโอ้ยกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> ฉันอยากจะข้ามไปเกาะฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปเที่ยวรีสอร์ทจังเลยเอาละแต่เดี๋ยวเราดูรอบๆเมืองกันก่อนดีกว่านะคะรอบๆเมืองเนี่ยก็มีอะไรให้เราดูเยอะมาก แป้งเนี่ยได้ซื้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะที่นี่ขับมอเตอร์ไซค์ก็โอเคอยู่เรียกรถมอเตอร์ไซค์มา ไป แรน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  เมืองนี้ก็จะคล้ายๆกับบาหลีเลยนะคะมีคนข้ามถนนแล้วก็มีร้านอาหารสไตล์บาหลีเพียบเลยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยอีกแล้วละเนี่ยฮะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะเธอขับรถภาษาอะไรของเธอเนี่ยฮะก็คุณเบรกก่อนดิคะฉันทำตามกฎจราจรทุกอย่างนะโอ้โห ปลดล็อก achievement ทะเลาะกับคนบนท้องถนนเสียเวลาไป2 ชั่วโมงดูหน้าตัวละครเราโกรธมากดูดิ angry สุดๆเลยหุย ริมทะเลตรงนั้น ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เขตนี้มีปลาสดๆเพียบเลยล่ะอ๋ออันนี้ขายหรือเปล่าคะลุงเราขายแบบที่สดๆร้อนๆแล้วอ่ะเนี่ยหุยงั้นเอากุ้งไม้หนึ่งลุง นี่กุ้งที่นี่นะสดมากเลยนะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดยังแซ่บอีกด้วยแม่ฉันทำเองเดี๋ยวขอซูมดูนิดนึงนะทุกคน โอ้ยพอซูมเข้าใกล้ๆนะ texture ของการเผาทั้งปลาหมึกทั้งปลาทั้งกุ้งอร่อยสุดๆเลยค่ะ และนี่ก็คือปลาสดๆที่คุณลุงตกมาโอ้โห กุ้งกุลาดำนี่ถ้าอยากได้ของสดๆเนี่ยฉันแนะนำนะมีตลาดแถวๆเมืองอ่ะเขาขายของสดนะมีปูมีกุ้งมีปลา มีปลาหมึกด้วยล่ะขอบคุณมากเลยค่ะไว้จะแวะไปนะคะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกินของข้าวไปแล้วไม่กินของหวานเหรอฮะ โอ้มีทั้งข้าวโพดแล้วนั่นอะไรอ่ะข้าวเหนียวมะม่วงใช่เจอนี่ข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะโอ้ยหน้าร้อนแบบนี้ข้าวเหนียวมะม่วงมันดับร้อนได้เลยนะงั้นจัดไปหนึ่งบทเพลงมา โอ้โหเริ่มคลิปมาก็คือใครที่หิวข้าวนะแป้งบอกเลยว่าหิวสุดๆอ่ะตอนนี้แป้งเริ่มแบบน้ำลายจะไหลแล้ว งับ เป็นตัวละครในเกมก็ดีนะเนี่ยได้กินแต่อะไรอร่อยๆตลอดเลยล่ะ งับกินจนหมดชามไม่เหลือแล้วอร่อยมากค่ะป้าไว้มาใหม่นะ ค่ะ เอาขยะไปทิ้งด้วย มีมารยาทจริงๆ อีกโซนหนึ่งนะคะที่แป้งอยากจะพาเพื่อนๆไปนะนอกจากในเมืองแล้วเนี่ยเรายังสามารถเช่าเรือได้ด้วย ไหนดูซิมีเรือลำไหนที่มันเหมาะกับฉันบ้างนะ โห เรืออย่างหรูเอานี่เลยละกัน 5,000 บาทเป็นเรือแบบสปีดโบ๊ทเลยค่ะ แวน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  ซึ่งรอบๆเกาะนะคะเขาก็จะมีพวกหมู่เกาะหมู่ปลาแล้วก็ยังจะมีพวกปลาโลมาอะไรแบบนี้ด้วยนะฉันอยากเจอปลาโลมาสีชมพูมากๆเลยเอ้ยเฮ้ย มองใต้ทะเลก็เห็นแมงกะพรุน ถ้ามีแมงกะพรุนแบบนี้เนี่ยฉันก็สามารถแหวกว่ายลงไปดูใต้น้ำได้เลยสินะเนี่ยแต่แมงกะพรุนอันตรายนะฉันขอไปแบบเหนือน้ำหน่อยละกันตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งของปลาโลมา ว้าวงั้นลงน้ำตรงนี้แหละปลาโลมา เชอะนี่เลยปลาโลมา ไหนขอดำน้ำลงไปดูหน่อยสิ ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ปลาโลมาปลาฉลามปลาฉลามขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วว่ายน้ำกลับบ้านไม่เอาขึ้นเรือสิไอ้หนูขึ้นเรือเร็ว โอ้โห รู้สึกหวาดกลัวมากเพราะว่าลงไปว่ายน้ำกับฉลามมาเห็นครีบปลาฉลามไหมเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราลงไปในน้ำแบบนี้แล้วเราเจอปลาฉลามแบบนี้ไม่น่ารอด ขอแวะที่เกาะตรงนี้หน่อยละกันเกาะนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขาเป็นเกาะร้างด้วยนะเพื่อนๆ อุ๊ย มีเนินทรายให้เราเล่นด้วยแฮะ ขุดสมบัติได้ ในนี้น่าจะมีสมบัติดีๆนะ เอ๊ เฮ้ย เหมือนฉันจะเจออะไรบางอย่างใต้นี้หูแล้วข้างหลังมี mining spot แสดงว่าหาอะไรมาขุดก็อาจจะได้อัญมณีดีๆ เอ๊ะ นี่อะไรอะเปลือกหอย โอ้ย ใครจะไปอยากได้เปลือกหอยกันเล่า ขุดแร่ดีกว่ามา เฮ้ยดีที่เตรียมอุปกรณ์มาพอดี อุปกรณ์พวกนี้นะคะ สามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ที่บ้านเลยนะ ใครที่ซื้อบ้านมาเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะ craft ให้ โอ้ยไม่เห็นมีอะไรดีๆเลยอะลองขุดอีกรอบสิเผื่อว่าจะเจอเพชร ฉันว่านะ ตรงนี้มันระยิบระยับขนาดนี้ต้องมีเพชรแน่ๆเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ได้ก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งดำๆอะ นี่น่าจะเป็น โอ้ ก้อนทองแดง ก็สามารถเอาไปคราฟของได้นี่นา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เช่าห้องพักสักประมาณ3 คืนดีกว่า ขอเป็นห้องพักแบบหรูที่สุดเลยค่ะ โห ใครที่มาที่โรงแรมที่นี่นะคะ บอกเลยมาพร้อมครอบครัวหรือว่ามาเล่นทางสไลด์น้ำตรงนั้นก็ได้ โคตรเจ๋ง เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในเกมเลยอะ ขออนุญาตนะคะ จองห้องพักยังไงคะเนี่ย สามารถ self check in ได้เลยค่ะ โห ห้องพักห้อง 403 อ่ะ มันพักไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเต็มแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราต้องเป็นห้อง 201 เอาเป็น 3 คืนไปเลย 7,300 บาท งั้นตอนนี้ก็ต้องจองด้วยชื่อของฉัน ซีบิง แล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิต โอเคเรียบร้อย เอาละได้ที่พักมาแล้วค่ะ โห บรรยากาศทุกอย่างในโรงแรมคือดูดีมาก หรูไปหมดเลย มีห้องพักหลากหลายนะคะ แล้วตรงนี้เขาบอกว่าข้างหน้าของเรามีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่กันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเกาะแมวนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย ที่แบบเป็น secret เลยคือเขามีเหมือนเป็นศาลเจ้าแมวนะคะ ที่รวบรวมแมวไว้เยอะมากๆ แล้วก็มีขายพวกของเล่นแมวต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวแป้งพาไปดู มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่แหละ นี่คือสถานที่ที่แมวอยู่นะ อ้าวไหนแมว ไหนแมว มีแต่คนเหยียดแขน เหยียดตามฉันค่ะ แบบนี้ ก้มกรอบ สงสัยจะเป็นโรคแบบว่ากระดูกพรุน นี่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย นี่แหละ สถานที่ที่แป้งอยากมามากที่สุดนะคะ นี่คือที่ที่เป็นเกาะแมวค่ะ ทุกประเทศเนี่ยเขาจะชอบมีเกาะแมวแบบนี้นะ แล้วก็แมวทุกตัวสามารถเล่นได้ไหม เฮ้ย โอ้นอนให้เกาพุงเลยเหรอ น่ารักมากเลย นี่ก่อนจะเล่นกับแมวเนี่ยมาสักการะศาลเจ้าแมวก่อนสิ แค่จุดธูปแล้วก็บอกให้แมวที่นี่สุขภาพดีก็พอ โอเคกันฉันทำด้วย แต่ว่าเธอบังฉันอยู่ฉันขอทำบ้างดิ โอเคฉันไปละ จุดธูปครับ ขอให้แมวที่นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงน่ารักน่ารักอยู่กับพวกเราไปนานๆนะ ได้เลยนุชแต่ขอแมวเรียด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าจากแผนที่นะคะมันจะมีเขียนว่ามีร้านค้าเกี่ยวกับแมวอยู่ด้านหน้าตรงนี้ด้วยอ่ะฉันขอซื้อของหน่อยละกันนี่ไง มีขนมแมวเลียมีกัญชาแมวแบบก้อนๆแล้วก็มีไม้ตกแมวด้วยค่ะงั้นแป้งเอาเป็น toy cat นะ1อัน โชะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะเอาเป็น เฮ้ยเครื่องรางแมว เยี่ยม มีหญ้าแมวด้วย แล้วก็ซื้อขนม เอาละเสร็จเรียบร้อยซื้อของมาทั้งหมดแล้วลองไปเล่นกับน้องแมวดูดีกว่าเอาเจ้าส้มเนี่ยแหละเจ้าส้ม ส้ม กินแมวเลียไหมลูก แมวเลียละเอาดิเอาดิ ค่อยๆกินนะ ยับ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 เอามาอีกเอามาอีกยับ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 อุ้ยน่ารักอ่ะ เอานี่ฉันเอาอาหารเม็ดมาให้ด้วยนะแต่ชอบแบบเปียกมากกว่าถ้าแบบเปียกนี่อร่อยกว่าเยอะเลยอุ้ย เล่นกับแมวแล้วก็ยังหวาดกลัวปลาฉลามอยู่ไม่น่าลงไปใน บ่อปลาฉลามเลยโอเค ใครที่แบบว่าอยากมาเล่นกับน้องแมวก็สามารถมาเล่นได้ที่นี่เลยนะ แล้วตอนนี้เขาก็มีกิจกรรม CAHAYA Summer Event ด้วยนะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน สำรวจแผนที่และจุดเช็คอิน CAHAYA บนเว็บไซต์เพื่อรับโค้ดไอเทมในเกม CAHAYA Summer Tent CAHAYA Drop Event วันนี้ถึง 25 กันยายน รับชมไลฟ์สดคอนเทนต์ CAHAYA กับครีเอเตอร์บน YouTube หรือ Twitch ตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อรับไอเทม CAHAYA Summer Shirt CAHAYA Summer Straw Hat Postcard from CAHAYA Event วันนี้ถึงวันที่ 8 กันยายน ร่วมกิจกรรมใน CAHAYA และถ่ายภาพ screenshot อัปโหลดในหน้าเว็บไซต์กิจกรรม ทุกคนที่เข้าร่วมจะได้รับไอเทม CAHAYA Summer Cooler และผู้ชนะกิจกรรมจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเช่น Custom PC CAHAYA Summer Shirt and Magnet Set พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วดูผู้คนสิ คนที่มาอยู่แถวโรงแรมนะคะ เขาก็มาแถวชายหาดกันเห็นไหม มาจุดพลุเล่นกันมาตกปลาหรือว่ามาหาเพื่อนใหม่นะคะ ตรงนี้ อุ๊ยบรรยากาศดีมากอะเอาล่ะ เราก็หากิจกรรมทำบ้างดีกว่า เฮ้ย ฉันมีเบ็ดตกปลาอยู่พอดีเลย ลองตกปลาดูก็คงไม่เสียหายนะ นี่ ตกปลาแบบใช้เหยื่อ มึง ไหนดูซิ ตกปลาตื้นขนาดนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะ มองฟ้าไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ตกขึ้นมาได้หนึ่งตัว ได้ปลาอะไรอะ และปลาที่แป้งตกมาได้เมื่อกี้นะคะ คือตัวนี้เลย โอ้ ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะตัวเล็กนะแต่ตัวใหญ่มาก อยากเล่นกระดานโต้คลื่นแล้วสิฝึกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปออกทะเลจริง นี่คือการฝึกกระดานโต้คลื่นมานานานาดานดานดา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  เอาแบบนี้เลยเหรอเริ่มหิวแล้วสิแถวนี้น่าจะมีร้านอาหารขายอยู่นะเอ้ยนั่นขายอะไรอะ มีพลุด้วย ฉันอยากลองยิงพลุดูบ้างจัง นี่เป็นพลุไฟเย็นค่ะ สวยมากเลยหมายถึงพลุเหรอหมายถึงเธอน่ะอุ๊ยเขินหมดแล้วนะเนี่ย ว่างๆก็มาทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ปิ้งมาร์ชเมลโล่เล่นกับเพื่อนๆได้ หอมน่ากินจังเลยงำ งำ อร่อยมากอ่ะ เอาจริงๆนะแป้งชอบบรรยากาศของเมืองCAHAYAมากนะคะเพราะว่ามันได้ feel แบบความอบอุ่นแล้วก็มีความเล่นกับทะเลเล่นกับกิจกรรมต่างๆนะและตอนนี้อุ้ย เราเจอแล้วโซน arcade อุ้ยมีโซนให้เราเล่นเพียบเลยอะก่อนอื่นเราต้องแลกเหรียญก่อนนะคะเป็นเหรียญกิจกรรมข้างในนี้เป็นเหรียญของรีสอร์ทเลยเอามา50เหรียญ เหรียญพวกนี้ก็จะเหมือนเวลาเราเล่นตู้คีบอะไรประมาณนั้นนะจะใช้เหรียญพวกนี้ทั้งหมดเลยหูยซึ่งของรางวัล มีน้องเต่าเต็มไปหมดเอาละ เริ่มจากนี่เลยดีกว่า โยนบอลครับผมอุ๊ย ขออนุญาตโยนบอลกับริกกี้นะริกกี้เธออยู่ไหนอะริกกี้สวัสดีฉันเองเอาละเธอโยนก่อนเลยใครชนะก่อนก็ได้ของรางวัลไปอุ๊ยพลาด โอ้โหไม่รู้ว่าพลาดเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าพลาดเพราะเจอคนหล่อหรือเปล่า แต่เธอบ้างสิ เธอจะเล่นกับฉันไหมนะ ไม่เล่นเอา โอ้โห อุ๊ยเขาหล่อมากเลยอะยังกับดาราเกาหลีแน่ สวัสดีค่ะสุดหล่อ คุณไม่ควรที่จะพูดกับคนที่เพิ่งรู้จักกันว่าสุดหล่อนะครับ อ้าว ฉันจะเรียกเธอว่าอะไรดี แก้ตัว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  คือขอโทษนะคะที่เราเริ่มต้นขึ้นมาไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ฉันคิดว่าคุณหน้าตาเป็นมิตรแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะอ๋อ ผมก็ขอโทษที่เข้าใจคุณผิดนะครับอุ้ยหน้าตาคนในเกมนี้คือหล่อมากอะต้องย้ำว่ามากเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างเฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มีตุ๊กตามาสคอตนี่ เฮ้ยเหมือนพับจีเลยอะแล้วก็อันนี้เป็นแนวแบบเกมเวทมนต์อะไรประมาณนี้ป่ะข้างในมี spa room ด้วย มา เอ้ยคุณอยากเข้าสปาเหมือนกันเหรอใช่ฉันชอบสปานะไหนดูสิเราต้องจ่ายค่าเข้าทั้งหมด300 บาทจ้ะเพื่อที่จะเข้าไปข้างใน รู้สึกว่าฉันจะเป็นสมาชิกอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นใส่ชุดเลยเพราะว่าเราจองที่พักที่นี่ไงเราก็เป็นสมาชิก เอาเป็นผ้าคลุมสีนี้ละกัน ฮึบ ปึ้ง ว้าว เข้ามาสปานี่คือโซนอะไรอะ่ะโหมีโซนซาวน่า เวลาเราซาวน่านะคะจะต้อง ตักน้ำใส่ตรงนี้ให้มันอุ่นๆ แล้วก็มันจะมีแบบควันฟู่ๆแบบนี้ออกมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร inZOI ของเราดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับการซาวน่า ความรู้สึกของฉันตอนนี้ก็คือ ร้อนค่ะ โอ้ร้อนมากค่ะ โอ้โห เอาฉันออกไปค่ะ มา ถ้าซาวน่ามันไม่เหมาะกับเราเราก็นวดกันเลย เชิญค่ะ นี่ปวดไหมคะตัวนี้กรอบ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 โอ้โหโอ้โหแข็งมากเลยนะคะหัวไหล่คุณกรอบ เฮ้ยรู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยค่ะโอ้ยแต่พอนวดไปนวดมาแล้วก็รู้สึกหิวข้าวเหมือนกันนะเนี่ยหาอะไรกินแถวแถวร้านสปาหน่อยดีกว่าแป้งว่าร้านสปาเขาน่าจะมีของให้กินนะอย่างเช่นพวกขนมอะไรประมาณนี้เอ้าเจ๊ เจ๊ทำอะไรอ่ะอ๋อฉันอยู่แผนกนวดสปานะคะอุ๊ยไหนๆก็มาแล้วนวดสปาหน่อยแล้วกัน สปาอะไรดีนะ เอาละค่ะฉันขอบริการนวดเท้าค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนวดให้นะคะ เท้าเป็นตาปลาด้วยนะคะคุณผู้หญิงอ๋อนั่นนวดอะไรคะนั่นน่ะ นวดกลางอากาศค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแต่ตอนนี้ฉันหิวข้าวนวดจนหิวข้าวเลยขอไปหาร้านเด็ดกินก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ร้านเด็ดในโซนสปาจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก โอ้ยหอยนางรม เอานี่แหละ หอยนางรมขอกินกับสุดหล่อเลยละกัน มา วิธีการกินหอยนางรมคือจุ่มแบบสดๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นัวมากแล้วนั่นอะไรอ่ะ ก้างขวางคอเหรออ๋อฉันเป็นแม่เขานะคะฉันมาคุมความประพฤติเขาไม่ให้เขาเจ้าชู้มากเกินไป อ๋อโอเคค่ะใช่แล้วล่ะครับแม่ผมอยากกินหอยนางรมมากเลยครับขอตังค์หน่อยได้ไหมครับแม่ <laughs> เอาไปเลยลูก5 ล้าน ดูเขียวตุ้ย เห็นแล้วก็รู้สึกหิวในชีวิตจริงเลยนะเนี่ยกินจนหมดเลย อร่อยอร่อย โห เดี๋ยวนะนี่คือแผนที่กิจกรรมทั้งหมดของรีสอร์ทนี้เหรอ มีไปแบบว่าว่ายน้ำนะคะเป็น pool party แล้วก็มีสปาที่พวกเราเพิ่งไปเมื่อกี้มีเกาะแมวนะคะแล้วก็โหแหล่งปลาฉลามมีทั้งหมด2จุดด้วยกันน่ะอันนี้เป็นฉลามดุร้ายนะส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นฉลามแบบน่าจะดุร้ายเหมือนกันนั่นแหละฝั่งนู้นมีร้านอาหารเด็ดๆด้วยแล้วก็มี police station นะคะมี library แป้งว่านะเราสามารถไปที่ฟาร์มได้นะคะเพื่อซื้อแบบเมล็ดพันธุ์เอามาปลูกไว้ที่บ้านดีกว่าลุงคะขอเช่าเรือหน่อยค่ะเอาเรือแบบมีใบเรือแบบนี้ นี่ ข้างบนเนี่ยก็เราสามารถตกปลาได้ด้วยนะมีอุปกรณ์การตกปลาอาบแดดและอื่นๆอีกมากมาย โอ้ ภาพสวยมากอะอยู่ทางทิศใต้นะคะจะมีน้องโลมาแหวกว่ายอยู่ นี่เลย มา อันนี้ว่ายน้ำกับปลาโลมาของแท้เลยครับ ว้าวนั่นไงปลาโลมา จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างลึกนะทุกคนมันต้องว่ายน้ำเลเวล3นะถึงจะสามารถใส่อุปกรณ์ดำน้ำได้นะแป้งเลยคิดว่าอันนี้แค่เราดูผิวๆก็พอไม่งั้นตัวละครของเราเนี่ยเขาน่าจะขาดอากาศหายใจนะคะ แป้งอยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสแบบแป้งจริงๆเลยอ่ะเพราะว่าเกม inZOI เนี่ยเขาก็มีแบบภาพมีระบบที่มันดีอยู่แล้วนะคะและ DLC ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ CAHAYA เนี่ยแป้งว่าเป็นอะไรที่แบบคนไทยอย่างเราอ่ะชอบทะเลอยู่แล้ว เนี่ยเล่นยังไงก็ฟินมา เรียบร้อยครับมาถึงฝั่งแล้วครับ ฝั่งนี้เฮ้ยมีของขายเพียบเลย นี่ ตรงนี้มีสวนสาธารณะด้วยครับเวลาแป้งไปเที่ยวนะถ้าไปแบบพวกเกาะอะไรแบบเนี้ยชอบถ่ายรูปตามบริเวณแบบนี้ที่สุดเลย มันดูแบบได้ feel มาก ไหนๆก็เจอแล้วนี่กิจกรรมที่แป้งชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการขุดแร่ยิ่งขุดแร่ดีๆมาได้เนี่ยเดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆไปขายด้วยมันมีตลาดขายแร่อยู่นี่ เฮ้ย <gasps> เจอแล้วได้ของดีเลยล่ะ ซึ่งส่วนมากแร่ในกระเป๋าที่ได้นะคะก็จะเป็นพวก copper แล้วก็จะเป็นพวก blue mica นะคะ แป้งก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาไปทำอะไรได้เหมือนกันเพราะว่าเอาไปสกัดเป็นอัญมณีไม่ได้สองแร่นี้น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับการ craft อุปกรณ์ในเมืองก็มีร้านอาหารเยอะมีร้านขายของชำก็แยะแล้วก็มีตู้ ATM ด้วยสะดวกมากเฮ้ย ตอนนั้นอะไรอะร้านขายอุปกรณ์ตกปลา ว้าวมีขายพวกขนมด้วยนะพวกเบ็ดพวกนี้เราก็สามารถซื้อเบ็ดอันใหม่ได้นะคะตรงนี้แหละนี่แหละคือตลาดขายสินค้ามาเป็นเสื่อเลยซึ่งเราสามารถเปิดแผงขายของได้มามีอะไรขายบ้างนี่ให้เรากดมาตรงนี้นะคะแล้วก็เซลล์ของเลยเราเอาปลาของเรามาขายดีกว่าปลาของเราขาย5บาทพออะ5บาทอุ๊ย5บาทถูกไปเหรอ6บาทก็ได้อะ เดี๋ยวคนจะหาว่าเอาปลาเน่ามาขาย เสร็จแล้วก็ ขายได้อีกไหม เอาเป็นตุ๊กตาตัวนี้ที่เพิ่งคีบมาได้6 บาทอะ เฮ้ยใส่ลงไปได้หมดเลย เราสามารถเต้นเพื่อเรียกแขกได้ด้วยอ้าวจัดไป เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา ร้านนี้ปลาขายดีนะคะปลาถูกมากเลยค่ะเพิ่งจับมาสดๆเลยราคาเท่าไหร่เหรอ6 บาทค่ะ6 บาทถูกไปน่าจะเป็นปลาเน่าเอ้า ป้า นี่ก็โดนหรอก ดูจากสภาพตอนนี้แล้วการค้าขายของเราน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะมีลูกค้าอยู่ตรงนั้น1 ตัว เตรียมขโมยหรือเปล่านั่นน่ะก็ฉันปิดแผงเลยแล้วกันนะ ไม่น่าจะขายออกเอ้ยเฮ้ย ผมขอลดราคาหน่อยได้หรือเปล่าจัดไปค่ะ งั้นผมเอาตุ๊กตาตัวนี้แฟนผมอยากได้ว้าว เฮ้ยขายได้จริงแต่ขายได้5 บาทนะโอ้โหรวยแย่แล้ว และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของเกมนี้นะคะนั่นก็คือการทำสวนค่ะทุกคนเคยทำสวนในเกม inZOI กันหรือเปล่าแป้งจะบอกว่ามันสนุกมากๆนะเพียงแค่เรามาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะแป้งขอปลูกเป็น นี่ละกันข้าวโพดอ่ะขอเอาข้าวโพดสัก3 อัน ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็แค่กลับไปที่บ้านค่ะ Go home ก่อนอื่นนะคะเราต้องทำการพรวนหน้าดินก่อน แบบนี้สายปลูกสวนนี่ต้องชอบอย่างแน่นอนพรวนหน้าดินเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอา เมล็ดพันธุ์ของเราหย่อนลงไป ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมานะคะจะเป็นข้าวโพด กบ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 เสร็จเรียบร้อยนะคะรดน้ำต้นไม้ นี่เป็นกิจกรรมที่ตัว inZOI ของเราเนี่ยชอบมากเลย น่าจะได้ประมาณสัก4 อันนะ เพื่อเร่งโตนะคะให้มันโตไวๆเราจะใส่ปุ๋ยชั้นดีลงไป จงเติบใหญ่ อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยเท่านี้ก็แค่รอค่ะผลผลิตของเราเนี่ยถ้างอกเมื่อไหร่นะเราก็สามารถเอามาทำอาหารได้ดูสิตอนแสงน้อยเกมเขาก็ปรับให้หน้าตาดูดีขึ้นแล้วนะเนี่ยนี่แป้งได้ค้นพบนะคะมันมีเมนูอาหารอันนึงที่จะต้องใช้ข้าวโพด เมนูนั้นก็คือ cornbread นี่เลยซึ่งวัตถุดิบของเราเนี่ยถ้าเรามีข้าวโพดนะปลูกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะสามารถทำเมนูนี้ได้ค่ะดีมาก และถ้าใครรีบนะแป้งแนะนำให้สั่งผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้นะคะอย่างอันนี้เราก็ซื้อมาปุ๊บ ให้เขามาส่งให้ที่บ้านเลยในระหว่างที่รอก็ขอเล่นคอมรอสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็มาเดลิเวอรี่ถึงหน้าบ้านเลยล่ะค้นหาช่องพี่แป้งซีบิงหน่อยดีกว่า เต้งนองเต้งนองน่าจะมาถึงแล้วนะ เต้งนองของมาส่งแล้วครับไหนอะอ๋อนี่ไงพัสดุมาส่งแล้ว ได้ข้าวโพดมา แล้วมาลองทำเมนูอาหารอันใหม่ดูดีกว่านะคะ ใส่วัตถุดิบที่เขาต้องการลงไป หั่นข้าวโพดก่อนเลยแบบนี้ หั่นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ เสร็จเรียบร้อยก็ผสมเข้ากับแป้ง ตีคลุกเคล้าให้เข้ากันหูยน่ากินน่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปอบค่ะ เร่งเวลาสักหน่อยนะ เรียบร้อย และนี่ก็คือเมนูขนมปังข้าวโพด นี่ตัวละครของแป้งน่าจะชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาชอบกินของหวานไง และก่อนจะจากกันนะคะ แป้งเนี่ยได้ไปเปลี่ยนห้องกับพนักงานมาค่ะ เขาบอกว่าห้อง 403 เนี่ยมันว่างพอดี เป็นห้องที่ติดริมทะเลนะคะ แล้วก็วิวดีสุดๆแบบจัดเต็มเลย ไหนดูซิว่ามันจะดีอย่างที่คิดหรือเปล่า เพราะว่ามันแพงมาก ห้องไหนนะ ถ้าจากกุญแจแล้วเนี่ยน่าจะเป็นห้องริมสุดเลยเหรอ หูยอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงนกนางนวลเลยล่ะ และนี่ก็คือห้อง 403 นะจ๊ะ นี่ห้อง 403 อ้าว ฉันจองไปแล้วนะ ฮัลโหลอ้าวอ๋อ มันแค่ล็อกประตูแค่นั้นเองเข้ามาได้แล้ว ห้องข้างในเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบมันดีฟเลยนะทุกคน ที่สำคัญคือเราสามารถนอนแล้วก็มองพระอาทิตย์ตก มองปลามองอะไรแล้วลงไปว่ายน้ำแหวกว่ายได้เลยแล้ว โอ้ ห้องน้ำแบบเปิดโล่ง
Ah. Mhm.
จะไม่มีใครเห็นฉันแน่เหรอคะเนี่ย ถ้าฉันอาบน้ำนะคะ นี่อาบน้ำมาทั้งผ้าเช็ดตัวแบบนี้แหละ แบบสไตล์คนขี้อาย เรียบร้อย นี่ก็คือห้องนอนของแป้งนะคะ และตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ Mac ก็สามารถเข้าเล่น inZOI บนเครื่อง Mac ผ่าน App Store ได้แล้วด้วย inZOI IslandGetaway CAHAYA เกาะสวรรค์สัมผัสชีวิตในฝันที่คุณออกแบบได้เอง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือ DLC ตัวใหม่นะคะของเมือง CAHAYA ค่ะต้อนรับซัมเมอร์ของเกม inZOI และถ้าใครนะคะอยากจะเล่นเกมสนุกๆ แบบแป้งแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ในวันที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ยตัวเกมเขาลด 20% เลยนะคะสำหรับเกม inZOI เนอะและที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยจะได้รับ DLC ตัวนี้ด้วย ดูดิตัวละครแป้ง ยิ้มแฉ่งมากเลยอ่ะ เป็น DLC ที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยค่ะ ก็ยังไงไปหาซื้อมาเล่นกันเยอะๆนะคะ เกมภาพสวยมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลย กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยที่แป้งเล่นไปนะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังมีอะไรให้เพื่อนๆทำอีกเยอะ แล้วเราก็ต้องดูแลตัวละคร inZOI ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ อย่างเมื่อกี้เห็นไหมพอแป้งเนี่ยลงไปในน้ำนะ เจอปลาฉลามน้องก็หวาดกลัวใหญ่เลย กลายเป็นว่าหวาดกลัวไปตลอดเลยนะคะ เขาเนี่ยเอาใจใส่มากๆนะ อุปนิสัยของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปพักในโรงแรมต่อแล้ว แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย